วันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคม 2564 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน วันสถาปนากรมพัฒนาที่ดิน เนื่องในโอกาสครบรอบ 58 ปี และพิธีเปิดศูนย์ความเป็นเลิศด้านการพัฒนาที่ดิน Center of Excellence on Land Development ณ กรมพัฒนาที่ดิน เขตจตุจักร กรุงเทพ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า กรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานที่มีสมรรถนะสูง มีผลงานที่สร้างความพึงพอใจแก่เกษตรกรอย่างมาก โดยเฉพาะการจัดการดินและที่ดินในพื้นที่เสื่อมโทรม การพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะดิจิทัล สร้างความเข้มแข็งของหมอดินอาสา ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย เสริมและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในการดูแลเกษตรกร เป็นการก้าวเข้าสู่การแข่งขัน ภายใต้การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเต็มรูปแบบ และจากสถานการณ์โควิด-19 ประกอบกับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ กรมพัฒนาที่ดินได้สร้างความเข้มแข็งให้กับครัวเรือนเกษตรกร โดยจัดทำแหล่งน้ำ และจัดการพื้นที่เพาะปลูกรูปแบบต่างๆหลายหมื่นไร่ นับจากนี้ไปจะพบเห็นสังคมเกษตรกรไทยที่มีความสุขจากการผลิตอาหาร มีรายได้เลี้ยงครอบครัว เกษตรกรรุ่นใหม่กลับบ้าน เข้ามามีบทบาทในสังคมชนบท สร้างครอบครัวที่อบอุ่นต่อไป